สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้เฮากะมาลงสวนพริกนะจ๊ะ นี่ก็เป็นแปลงที่สอง วันนี้สิพา เอฟ ซี มาเบิ่งวิธีการทำสาว ทำสาวให้พริกเข้านะจ๊ะ ช่วงนี้แปลงนี้ก็สิทดลองทำสาวนะจ๊ะ ประมาณ แปลงนี้ปลูกประมาณหนึ่งไร่ ปลูกได้ประมาณ ใกล้ๆจะถึงเดือนแล้วล่ะค่ะ ยังไม่ครบเดือนดี สิบสี่ สิบห้าวัน แปลงนี้นะจ๊ะ สิบห้ามื้อ กะพริกก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนแปลงนู้นเขียวๆนะจ๊ะ เขียวๆ ก็ใส่เดือนกว่าๆเกือบสองเดือนก็เป็นหน่วยแล้วหน่วยงามแล้วจ้ะ งามแล้ว แปลงนั้นบ่ได้ทำสาวนะจ๊ะ แต่ว่าแปลงนี้จะมาทดลองทำสาว ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนะจ๊ะ เอฟ ซี ที่ปลูกพริกนะคะ เอฟ ซี ที่ปลูกพริกทุกๆท่านนะคะ วิธีการทำสาวนะคะ อันนี้ก็เพิ่งทำปีแรกนะคะ แต่ก็จะทดลอง ทดลองดูนะคะ ว่า เอ่อ การเฮาที่เฮาเฮ็ดสาว เฮ็ดสาวพริกกับบ่เฮ็ดอันใดมันจะได้ผลผลิตหลายกว่ากันนะจ๊ะ นี่ก็จะเลือกแปลงที่ แปลงที่อายุประมาณสิบห้ามื้อนะจ๊ะ พอทำสาวได้พอดีนะจ๊ะเนาะ นี่ ต้นกล้าก็จะประมาณนี้ เฮาก็สิ เฮาก็จับโคนมันนะจ๊ะ เฮาก็ลิลงไปเลยค่ะ ลิอย่างนี้เลยนะคะ นี่ทำสาวพริกนะจ๊ะ อากะ อันนี้ทำตาม ตามวิธีของของเจ้าของเองนะจ๊ะ ก็จะลองเบิ่ง เฮาบ่ต้องไปเสียดายนะจ๊ะ เฮาหูดลงเลยจ้ะ หูดลงเลย ทำสาวพริกทำอย่างนี้นะ ทำจนถ้าเฮ็ด เฮ็ดไปจนเบิดแปลงแล้วจ้ะ เฮาบ่ต้องไปเสียดายกิ่งก้านสาขามันนะจ๊ะ เพราะว่าการทำสาว มันที่ มันที่เฮ็ดให้ต้นแข็งแรง ต้นแข็งแรงแล้วมันจะเป็นพุ่มๆข้างบน มันจะสูงหน่วย มันก็สิใหญ่แล้วจ้ะ เราโรคพืชอิหยังก็สิบ่ค่อยมีนำจ้ะ พวก ก็ลองก็ทดลองเบิ่งแล้วจ้ะ ปีแรก ก็บ่รู้ว่าผลผลิตจะออกมาเป็นแบบใด เฮาก็ทดลองเบิ่งก่อนจ้ะ เพราะว่าเพิ่งปลูกปีแรกนะจ๊ะเนาะ แต่ก็อยาก แต่ก็อยากให้ เอฟ ซี ได้ชมนะจ๊ะ การทำ <laughs> การปลูกพริกครั้งแรกของเฮียโป้ง กับเจ๊อุ สายฮา สายมวน ช่องสายฮาสายมวนนะจ๊ะ สายฮาสายมวนของเฮา อันนี้ก็ปลูกได้ แปลงนี่ปลูกได้สิบสี่มื้อ สิบสี่มื้อแล้วเด้อจ้ะ ก็มีทั้งหมดหลายแปลงอยู่จ้ะ ทั้งหมดหลายแปลงอยู่ การทำเสาก็สิประมาณนี้นะจ้ะเนาะ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งแปลงที่ได้เดือนกว่า ได้เดือนกว่าๆเด้อจ้ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งจ้า แล้วก็มาถึงแปลง แปลงแรกที่ปลูกนะจ๊ะ แปลงแรกที่ปลูกเนี่ยจ้ะ ก็ได้เดือนครึ่งจ้ะ แปลงแรกที่ปลูก ปลูกได้เดือนครึ่งแล้วจ้ะ แปลงนี้ อันนี้ก็จะให้เบิ่งนะจ้ะ อันนี้เป็นท่อส่งปุ๋ยนะคะ นี่คือท่อส่งปุ๋ย เฮากะ เฮากะ เฮาก็จะมีการหยอดปุ๋ยทางสายน้ำหยดนะจ๊ะ ในสายน้ำหยดน้ำนะจ๊ะเนาะ อันนี้ นี่ระบบท่อ เอ่อ ใส่ปุ๋ย ดูดปุ๋ยไปตามสายน้ำหยดนะจ๊ะ ส่วนการ การวางท่อก็จะเป็นประมาณนี้แหละจ้ะ พริกฝน มันบ่ค่อยได้หดน้ำเท่าใดดอกจ้ะ กล้องก็ได้ บ่ บ่ค่อยได้หดน้ำเท่าใดนะจ๊ะ อันนี้สองแปลงติดกัน ก็จะเป็นประมาณนี้นะจ๊ะ แปลง แปลงทั้งนี้ปลูกได้ สิบห้าวัน แปลงนี้ปลูกได้ เกือบสองเดือน เดือน เดือนหนึ่งกับอีกสามอาทิตย์นะจ๊ะ แต่มันบ่ค่อยงามจ้ะเนาะ มันได้สามหลาย บักพริกฝนเฮาเฮ็ดยากนะจ๊ะ เฮ็ดยาก ส่วนแปลงนี้เฮากะถึงขั้นตอน เฮาถึงขั้นตอนเสียบไม้มัดฟางแล้วนะจ๊ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆนะจ๊ะเนาะ กับทีมงาน ทีมงานเฮา ก็จะเป็นประมาณนี้นะจ๊ะ พริก ได้เดือนกว่าๆ แปลงนี้ได้เดือนกว่าๆแล้วจ้ะ โครงการพริกเงินล้านทำปีแรกจ้ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะจ๊ะ พริกฝน ปีสองพันยี่สิบสอง ขันบ่ได้นำเข้ามาจากจีนหลายๆก็สิเป็นราคาอยู่ล่ะจ้ะ ขันประเทศจีนนำเข้านี่ก็โอ้ย เกษตรกรนี่นั่ง นั่งเหงา เนี่ยจ้ะ โอ้ ขันต้นงามก็งามงามแต่ขันใดจังซี่เนาะ คนละหน่วยมัน หน่วยงาม ได้เดือนกว่าๆ แปลงนี้ได้เดือนกว่าๆแล้วจ้ะ ปลูกทั้งหมดสามแปลง แปลงละ แปลงละไร่กว่า ไร่กว่าๆก็เป็นสี่ไร่กว่า ลงทุนไป โอ้ ถ้าคิดค่าแรงของเจกับเฮียนำกับ เป็นแสนกว่าละจ้ะ สี่ไร่กว่าเป็นแสนละ อันนู้นนี่มองเห็นอยู่นั่น ทีมงานทีมเงินล้านเฮากำลังเฮ็ดอยู่นั่น กำลังปลูกกำลัง อันนั้นน่ะแปลงที่สี่จ้ะ เขากำลังลงแปลงที่สี่นะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกำลังลงแปลงที่สี่ เพิ่นตีดินแบบใดในการปลูกนะจ๊ะ เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ สี่ไร่กว่านี่ก็ เจลกหญ้าเองนะจ๊ะ เจลกหญ้าเอง ปลูกซ้ำปลูกเอง พอตายหลาย แต่ก็ภูมิใจอยู่จ้า ทำปีแรก ได้เท่านี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว นู่นนะจ๊ะ ทีมงานของเฮา ปลูก ตีแปลง กำลังตีแปลง แปลงที่สี่ เฮ็ดพริกฝน ลงทุนสูงนะจ้ะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งเพิ่นตีแปลง ทีมงานพริกเงินล้าน ร่องนี่คันเฮาเฮ็ดสูงไว้นี่ ฝนมาจั่งใด เฮาก็บ่ต้องคิดหนักเลยจ้ะ เฮ็ดร่องสูงๆไว้ น้ำมันระบายดีๆ ร่องใหญ่ๆ เพิ่นก็ โอ้ย เป็นจั่งใดก็จ้า ตีแปลง บอก เอฟ ซี แหน่ทีมงาน
เอาเป็นแล้ว
อันนี้แปลง อันนี้แปลงที่ แปลงที่สี่แล้วจ้านี่ ก็จะประมาณจักไร่จ้ะ
ได้เนาะ สองไร่นี่
สองไร่เด้เนาะ คันเห็นเฮ็ดเบิดนี่สองไร่
แม่นเห็นไหม
แปลงที่สี่จ้ะ กำลังสิลงแปลงที่สี่ ก็ได้ทีมงาน
วัด
มาเฮ็ด
วัดล่องเลิกๆครับ
จ้า
น้ำถึงบ่ท่วมครับ
แม่นจ้า ท่วมตกมาเป็นอาทิตย์เฮาก็นั่งนอนที่บ้านสบายใจแล้วจ้ะ พริกฝนเฮาต้องเฮ็ดร่องลึกๆเข้าไว้ สูงๆเข้าไว้ ร่องกว้างๆใหญ่ๆ นะ คันเฮา คันเฮาบ่เฮ็ดร่องดีๆ น้ำมันก็สิหงจั่งซี้ล่ะจ้ะ บักพริกเฮามันได้สิอื่น ตาย อืม โอ้ยจั่งซี้ จ้ะ โอ้ เป็นไดน้อจ้ะ เมื่อยบ่น้อ <laughs> ออกกล้อง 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 สู้ๆให้กล้องแหน่คุณแม่ <laughs> โอ้ เราเฮ็ดงานดีดีเนาะล่ะเนาะ โอ้ล่ะ เราเฮ็ดร่องงามงาม งามคือเราล่ะ โอ้ล่ะ ทีมงาน ทีมงานพริกเงินล้าน นี่ล่ะจ้ะ ก็สิประมาณเฮาเฮ็ดร่องดีๆ เฮากับบักพริกมันก็สิ งาม พริกฝนเฮาอะจ้ะ ทำไปเรื่อยๆ กินข้าวเที่ยงแล้วก็ลงมาสู่งานต่อ สวัสดี เอฟ ซี หน่อย <laughs> ช่องสายห้าสายมวล
พี่ผมอย่าเพิ่งนะ
อันนี้ อันนี้เป็น อี พี สอง อี พี สามนะจ๊ะ ปลูกพริกเอาลงให้เบิ่ง
อืม
จ้า
เฮ็ดช่องเองสิ
จ้าช่องสายห้าสายมวล เขาไปเบิ่งเจ้าของเด้อ
อ้าว ไปเบิ่งรูปเจ้าของแดง
คนเขามาเบิ่งหลายอยู่เด้เบิ่งพริกฝน เอฟ ซี หลายอยู่เบิ่งพริกฝน ปวดก็บ่ต้องคิดยากนะ ท่าอ้อย ไปใส่ปุ๋ยให้เพิ่นพร้อม นี่แหละจ้ะทีมงานพริก ทีมงาน
ผู้จัดการไงหมอมคนมูน่ะ
ทีมงานพริกฝนของเรา ผู้จัดการหน้าหัน ผู้จัดการหน้าหัน
หมอมคนมูเลย
จ้ะ นี่เขาก็ ขายลงให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนะจ๊ะเนาะว่าปลูก ปลูกบักพริก สี่ห้าไร่ สี่ไร่เบิดเงินแสนกว่าแล้วลงทุนหลายบักพริกฝน ภาวนาให้ได้ราคาดีๆเด้อจ้ะเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิถ่ายลงให้เบิ่งเรื่อยๆนะจ๊ะเนาะ เอฟ ซี เขามากดติดตามเขามาเบิ่งได้จ้ะเด้อ สิมี อี พี ที่ที่สามลงให้เบิ่ง แปลงนี่ล่ะแปลงแปลงที่สองทำสาวพริกน้ำก็สิลงให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อจ้ะ ฝากช่องเลยเด้อจ้ากดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์สวัสดีค่ะ